วันนี้มีอะไรมาฝากทีมงานไหมคะ
นี่ไงของกินเป็นขนมเป็นอะไรตามเรื่องทีแรกจะเป็นสิ่งที่เราแนะนำเขาว่าลองชิมเมนูนี้ดูสักพักหนึ่งมันจะเป็น highly recommend เขาก็จะ request มาเองค่ะ คนที่ request คือคนนี้ คนนี้ค่ะ คนนี้ค่ะมันชื่อร้านซาลาเปาเจเล็กอยู่ตรงถนนจันทร์เขาจะทำขนมเปี๊ยะไส้ถั่วกับไส้งาได้อร่อยที่สุดเลย
ตั้งแต่ถ่ายมาก็เห็นพี่คิมถือของกินขนมมาให้ทีมงานตลอดเลยไม่เคยลืมกัน
ได้อิ่มปอเปี๊ยะพี่คิมสนุกดีได้ลุ้นว่าวันนี้แม่เอาอะไรมาให้กิน
อ่ะลองชิมดู ต้องกัดคำใหญ่ๆอาหารมันช่วยปลอบประโลมเรื่องเด็กๆประกวดในรายการนี้เป็นเรื่องน่าปวดหัวค่ะคุณเป็นเรื่องปวดหัวมันเป็นเรื่องที่แบบโอ๊ยไม่ได้มีความสุขหรอกตอนทำอ่ะแต่ เวลากินแล้วเรา ฉันฟินอ่ะวันนี้ฉันแบบบรรลุอันนี้ฉันขิดแล้วอันนี้ฉัน มันช่วย ปลอบประโลมจิตใจให้มันหายเหนื่อยจากการที่แบบมันจะต้องต่อสู้กับสิ่งต่างๆอันนี้ของวงพี่บิน นักดนตรีค่ะอาจจะได้ไม่ครบกันไม่รู้ใครเป็นใคร
อืมอร่อย
ยัง ยัง
อืม ไส้งาดำนะ อร่อยไส้งาดำมันมันหวานหวานเช้าที่มันเป็นการเริ่มวันที่ดีนะครับเวลาเราตื่นมาสิ่งแรกมันจะเป็น แบบกำหนดอารมณ์ของวันนั้นทั้งวันน่ะถ้าสิ่งแรกได้เจอสิ่งดีๆอย่างเงี้ยวันนี้เราก็จะ happy มีความสุข
สวัสดีค่ะวันนี้มีอะไรมาฝากทีมงานไหมคะ
ไม่มีอะไรเลยวันนี้หัวทิ่มหัวตำเมื่อวานเลิกงานดึกดึกมากก็เลยแบบอ๋อสลืมสลือซึ่งบางวันอ่ะ มาก็จะรู้สึกผิดเพราะว่าพอมาถึงเขาเขาจะทำหน้าพี่คิมเอาอะไรมาไหมเอาอะไรมาไหมถ้ามือเปล่าปั๊บ ทุกคนจะทำหนังตาตกใส่ฉันเราก็จะรู้สึกผิดไปเองเหมือนใน TikTok เขาชอบพูดว่า ไม่มีแหวนเหรอ ไม่มีอะไรเลยเหรอ ไอ้คำเนี้ยมันจะขึ้นไปอยู่ในหัว สวัสดีค่ะ
วันนี้มีอะไรมาฝากทีมงานครับพี่คิม
จะเขียนเด็กทีมพี่คิม มันจะเป็นห่อห่อแบบนี้ให้เด็กๆลูกๆกินกัน
อย่างอันเนี้ย ก็โดยบังเอิญว่าสั่งออนไลน์แล้วมันอร่อยเขาก็เลยโทรไปสั่งเพื่อให้ทุกคนได้กินหมดเลยคือเหมาร้านเลยคือร้านนั้นคือเสร็จจากพี่คิมคือปิดร้านเลยร้านกระทะรอบนี้ก็น่าจะเหมือนกัน
นี่อะไรครับ
ไก่ทอดหาดใหญ่
ไก่ทอดหาดใหญ่ ของใครครับของแม่คิมใช่ไหมครับ
ใช่
นี่อยู่กรุงเทพก็ได้กินไก่ทอดหาดใหญ่ครับ ได้แรงออก
เวลาเรากินข้าวในกองเราก็จะแบบยังๆไว้นิดนึงเพราะว่าเผื่อว่าพี่คิมจะมีอะไรมาปนเปื้อ
หนูลูก
เป็นคนที่ไม่กินของแพงเลย ถ้าสมมติว่าทุกคนเคยเดินห้างแล้วกินของห้างแล้วกินกาแฟที่ห้างอะไรอย่างเงี้ย นั่นไม่ใช่คุณคิมเลยไม่ไม่ได้เงินคุณคิมแน่ ก็จะกินอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ย อย่างงี้ แล้วแพงที่สุดก็คือซื้อเยอะๆแล้วเลี้ยงทุกคน นี่คือเสียเงินเยอะสุด สมมติว่ามากองแล้วห้าพันสามพันคือสามารถจ่ายแล้วเลี้ยงทุกคนได้เลย
วันนี้พี่ปิ๋วสั่งกุยช่ายพี่ปิ๋วอยากกินมาก อันนี้ของพี่ฟั่นค่ะ
อ๋อมีหลายไส้เหรอคะพี่
ใช่ค่ะ มันมีรวมบ้างมีอะไรบ้างทุกคนจะได้กินหมดเลยค่ะ ไปขนมาเลยตั้งแต่เช้ารวม
ทั้งหมดกี่กล่องคะวันนี้
สิบห้ากล่องร้อยห้าสิบชิ้นอ่านี่ใส่ถุงให้ที ขอบคุณค่ะ อันนี้ของอันค่ะ ถ้าจ้างมาเนี่ยทำใจกับเจนนิเฟอร์คิมนิดนึงว่า มาซื้อของกินค่ะ ไม่ได้มาทำอะไรเลย อันนี้
เราแจกจ่ายอาหารกัน
แต่ว่าไม่ใช่ แต่ว่านี่เหลืออยู่ในตู้เย็นกลับบ้านไร
ขนมหม้อแกง
กว่าจะได้แต่งหน้าแต่งตัวกว่าจะได้ทำงานนะคะนี่ค่ะ
แจกของ
แจกของมาหนึ่งว่าน้ำท่วม แล้วก็แจกแจกแจก
ว่ายังไงอ่ะชิมดูให้เขาชิมให้เขาชิมอ่ะชิมเลยชิมเลย
อุ้ยแค่แป้งรอบแรก
เนี่ยมันชอบกินมากอ่ะชิมชิม
นี่อร่อยมาก
พี่นัทก็สะบัด
ชิม
เดี๋ยวให้มีให้ตะกร้อให้ตะกร้อ อืม
นะแป้งบางไหม
แล้วใครจะไปกล้าบอกว่าไม่อร่อยอ่ะก็ยืนอยู่ตรงนี้อ้าว
อร่อยจริง อร่อยค่ะ
โอ้ยพูดไปเรื่อยเอาใจพวกนี้มันเอาใจเก่ง เรารู้สึกว่าการให้ความสำคัญกับการกินมันเลิศกว่าเซ็กส์อีกตรงที่ว่าเซ็กส์มันต้องมีกันแค่สองคนแต่ความสุขอะ ในการกินอะ มันให้ใครก็ได้ กินแล้วก็ฟินกันทุกคน